โรงเรียนบ้านอีมาดอีทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบ หมู่สี่ ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบห้า ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ เป็นพื้นที่ลาดเอียงติดภูเขา โรงเรียนบ้านอีมาดอีทราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งหมดเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโป ปัจจุบันมีนางสาวบุพชาติชูบัว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
การพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทั้งระบบ การค้นหาเป้าหมาย พี แอล ซี Goal พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หนึ่ง ผู้บริหารให้คำปรึกษายอมรับฟังความคิดเห็นของทุกคน สอง ครูมีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายและเป็นไปในทางเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน และ สาม คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอน และมองเห็นเป้าหมายเดียวกันกับโรงเรียน การพัฒนาโครงการของโรงเรียน พี แอล ซี Project พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หนึ่ง ผู้บริหารมีการทำงานอย่างเป็นระบบ สอง ครูเข้าใจโครงการมากขึ้น และมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และ สาม คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน มีบทบาทหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนที่ชัดเจน การใช้ พี แอล ซี Info ของโรงเรียน หนึ่ง การขยายผลสู่คณะครูทั้งโรงเรียน สอง ครูได้ดำเนินการกรอกข้อมูล สาม ครูใช้แอปพลิเคชันในการเช็คชื่อนักเรียน และ สี่ ผู้บริหารใช้แอปพลิเคชันในการตรวจสอบการทำงานของครู การบริหารจัดการเครือข่ายของโรงเรียน ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา ก่อนดำเนินกิจกรรม ไม่ได้มีการร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขณะดำเนินกิจกรรม มีความเข้าใจและให้ความร่วมมือมาให้ความรู้แก่นักเรียน หลังดำเนินกิจกรรม เห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และให้ความร่วมมือเสมอมา พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง ผู้บริหารมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนมากขึ้น ครูมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนมากขึ้น และเข้าใจกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น
การดำเนินกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านอีมาดอีทรายได้มีการขยายผลการจัดทำแผนหน้าเดียว และให้แต่ละกลุ่มจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ทางโรงเรียนได้กำหนดให้มีหนึ่งวิชาคือวิชาโคกหนองนาโมเดล แบ่งออกเป็นสามหน่วยการเรียนรู้ได้แก่ หน่วยที่หนึ่ง ปรับดี หน่วยที่สอง ปลูกดี หน่วยที่สาม แปรดี ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้จะจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งสามระดับ คือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนในแต่ละระดับชั้นจะได้เรียนครบทุกหน่วย แต่เนื้อหามีความแตกต่างกันในแต่ละระดับชั้น โรงเรียนบ้านอีมาดอีทรายได้แบ่งเนื้อหาการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ปรับดี แบ่งออกเป็นสี่แผนการเรียนรู้ได้แก่ เรื่องการทำปุ๋ยน้ำ การทำปุ๋ยแห้ง การขุดคลองไส้ไก่ และการห่มดิน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ปลูกดี ได้แบ่งเนื้อหาการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องป่าห้าระดับน่ารู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการปลูกป่าห้าระดับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม แปรดี ได้แบ่งเนื้อหาการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้นดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องการถนอมอาหาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องขนมบ้านบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องของใช้ในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีดังนี้ หนึ่ง ขั้นคุณธรรมเป้าหมาย ครูและนักเรียนสร้างข้อตกลงร่วมกัน สอง ขั้นนำ ครูมีคำถาม สอง ขั้นนำ ครูตั้งคำถามชวนให้นักเรียนคิดในเรื่องที่จะเรียนรู้ โดยให้นักเรียนตอบคำถามจากประสบการณ์เดิมของนักเรียนเอง สาม ขั้นสอน ในขั้นสอนได้ใช้กระบวนการเด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน และเด็กบันทึก โดยทางโรงเรียนได้เน้นการจัดกิจกรรมโดยมีการเล่นเกมสอดแทรกในกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนมีการเรียนรู้ผ่านเกม และมีการลงมือปฏิบัติจริงในแต่ละกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมกับในบางฐานกิจกรรมการเรียนรู้ได้รับความร่วมมือจากปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาให้ความรู้แก่นักเรียนเพิ่มเติม หลังจากนั้นนักเรียนก็จะมีการสรุปแผนภาพความคิดในแต่ละกลุ่ม แล้วนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ขั้นวัดผลและขั้นสรุป เราจะตั้งคำถามให้นักเรียนได้คิดว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนั้น เราประทับใจอะไร รู้สึกอย่างไร และได้เรียนรู้อะไร สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง มีพฤติกรรมที่ดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีคุณธรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง
การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี Lesson Plan การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผู้บริหารมีความภาคภูมิใจและมีกำลังใจในการพัฒนาโรงเรียน ครูมีกระบวนการเรียนการสอนที่ชัดเจน เป็นระบบ และวัดผลได้ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน มีความสนใจและกระตือรือร้นที่จะเข้ามาให้ความรู้แก่นักเรียนเพิ่มมากขึ้น การพัฒนาการสอนห้องเรียนอริยะ พี แอล ซี Moral Classroom ผู้บริหารสังเกตการเรียนการสอนและช่วยพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีการเพิ่มเทคนิคที่น่าสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ปรับเปลี่ยนวิธีการให้ความรู้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุปชาติชูบัว รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีไมอีทรายนะคะ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ โรงเรียนบ้านอีไมอีทราย ได้นำกระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาใช้ในโรงเรียน แล้วก็มีการขอความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ ผู้นำในชุมชน กรรมการสถานศึกษา ปราชญ์ชาวบ้านนะคะ เข้ามาร่วมในการดำเนินโครงการตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เห็นความคิดเห็นที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ มีการ ส่งเสริมให้คุณครูนะคะ นำกระบวนการจัดการเรียนการสอน เข้ามาใช้ในห้องเรียนด้วยนะคะ ส่งในจุดนี้นะคะก็ส่งผลถึงคุณครูให้คุณครูมีความกระตือรือร้น มีการเตรียมการสอน แล้วก็ส่งผลให้นักเรียนนะคะ กระตือรือร้นที่จะเรียนมีความสุขสนุกสนานนะคะ ทุกครั้งที่นักเรียน ได้เข้าห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรม นักเรียนก็จะได้ ได้ลงมือปฏิบัติ ตรงนี้นักเรียนจะชอบมากนะคะ ในส่วนที่นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติ แล้วนักเรียนก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงในบางหัวข้อนะคะ ในส่วนของคุณครู คุณครูเขาก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ จากตรงนี้ จากตรงนี้ที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในฐานะผู้บริหาร ก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่จะพัฒนาโรงเรียนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ใน นามตัวแทนของคณะครูโรงเรียนบ้านอีมาดอีทรายนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครูที่นำกิจกรรมการเรียนการสอน อของห้องเรียนอริยะนะคะ มาทำเป็นแผนการสอนปรับปลูกแปร พฤติกรรมของครูนะคะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นเชิงบวกค่ะ ก็คือดีขึ้น มีการ active ตัวเอง มีการทำงานเป็นระบบ แล้วก็ทำงานเป็นทีม หาเกม หาสื่อ หาอะไรมาเล่นกับเด็ก มีการวางแผนเพื่อที่จะมาพัฒนาเด็กในกระบวนการเรียนการสอนนะคะ จากที่เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้ว่าจะสอนยังไง ไม่ได้เอาแผนมาใช้จริง ไม่มีการวางแผนมาก่อน แต่พอมีกิจกรรมนี้เข้ามา คุณครูได้ active ตัวเองในหลาย ๆ ด้านและทุก ๆ ด้าน ในตัวแทนของคุณครูก็อยากให้มีกิจกรรมนี้และมีโครงการดี ๆ อย่างนี้ต่อไปเพื่อพัฒนาเด็ก ให้ ดีมีคุณธรรม นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนู จากการที่หนูได้เรียนจากฐานปรับปลูกแปล หนูมีความรู้สึกสนุก แล้วได้ความรู้ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ในฐาน ใน ฐานปรับหนู ได้ทำปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยน้ำ ในฐานปลูกหนูได้การปลูก ปลูกผลไม้ แล้วก็ได้รู้ป่าไม้ห้าระดับ แล้วก็ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างค่ะ ฐานแปลก็ได้นำของที่มีในท้องถิ่นมาประกอบอาหารให้มันดูมีมูลค่าขึ้นค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชาย ความรู้สึกที่ได้เรียน ปรับแปรปลูกนะครับ ได้ความรู้และได้ลงได้ลงมือปฏิบัติธรรม เราสามารถเอาไปทำที่บ้านได้ครับ
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกที่ได้เรียนปรับปลูกแปลนะคะ มีความสนุกสนาน และนำไปใช้ประโยชน์ที่บ้านได้ด้วยค่ะ นำไปใช้ประโยชน์ที่บ้านได้คือ หนูนำไปทำปุ๋ยที่บ้าน จะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ นำไปประกอบอาหารที่ดีไม่ใช้สารเคมีด้วยค่ะ
ในนามของตัวแทนกรรมการสถานศึกษา และก็ผู้ปกครองเด็กนักเรียน ถามว่าดีไหมดีมากเลยค่ะ เพราะว่า เด็กๆสามารถที่จะมาทำต่อยอดที่บ้านก็ได้ อย่างเช่นปุ๋ยหมัก ซึ่งตอนนี้ตัวเองก็ทำอยู่ทำปุ๋ยหมักน้ำอยู่ ซึ่งก็ได้ใช้ผลประโยชน์ของเขาก็เลยอยากจะให้โครงการนี้อยู่กับโรงเรียน อยากจะให้ลูกหลานทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็เอามาฝึกมาปฏิบัติที่บ้าน อยากจะให้ผู้ปกครองบางบางคนที่ใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะเอามาใช้มาปรับกับปุ๋ยหมักที่เรามาผสมที่มาหมักกันเอง มันมันจะได้ช่วยลดพวกปุ๋ย ปุ๋ยที่สารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ
โอชูราชัยกุอาดิจะเขาตะตาแล้วที่สำคัญที่ดีมากเลยนะครับ ก็การมีส่วนร่วมของอาผู้มาให้ความรู้นะครับ ก็คือชาวบ้านนะครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ของเด็กนะครับ แล้วก็มาให้ความรู้เด็ก แล้วก็มีความสัมพันธ์นะครับ มาพูดคุยมีกิจกรรมร่วมกับคุณครูแล้วก็เด็กทำให้เกิดความรักความเข้าใจนะครับ กับกลุ่มเด็กๆเองนะครับ กับคุณครูกับคุณพ่อคุณแม่ครับผมขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านอีมาดอีทราย ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้ปกครองทุกท่าน ทางโรงเรียนมีความรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมา จึงทำให้การดำเนินโครงการเกิดขึ้นได้ และขอขอบพระคุณคณะครูทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาตนเอง และนักเรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ